บัดนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ครั้งที่ สิบห้า ข้าพเจ้านางสาวเมวิกา ประสันแพงศรี ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมตาจักเวลุอัฏฐคันสุเทวตา สัทธัมมัง มุนิราชัสสะ สุนันทะ สัคคโมคทะสัง สัคขกาเม จะรูเปคิรีกสัตเต จันทะคะเลวิสะวิมาเน สิสิเปรัฏฐะจะคาเม ตลุจะคันเตเนคะ เคหะวัตถุสมิงเขตาภูมาจายันตุเทวะ เทวาชะละถะละวิสะเมยะขะ คันธนาคาตทันตสันติเกยัง สุมินาลขจันตินังอาทะโวเม สุนันตังธัมมจักกวนาโลอายัมพทันตาธัมมสักกวนาโลอายัมพทันตาธัมมสักกวโนอายัมพทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทกระบทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวด บทสวดไตรลักขณปณปทา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดนมัส บทสวดมหาสมัยสูตร เอวันเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาเวเน มหาตาภิกขุสังเคนะ สิทธิปัจจะกเวตุภิกขุสังฆเหสพเพเหวะอะระหะเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆจาอัทโขจตุนนางสุทธาจาสายินางเทวะนาง เอตทะโหโอ โหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหา มหาเวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสนิปตวะหิหิงพุทธะเตสัพพะเหสุอรหะเตหิทัสสเตหิจโลกตุหิเทวตา เยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆจายานุยานุนะนะมะยัมปิเยนะภิกขวตาเตนะปฏิตาเมยยะอะปะสังกะมิตยาวะ ภวะขะโตสันติเกปัจเจกะคาถังทาเสยยามาติ อัทโขตาเทวตาเสยทิทังนามาภะละวาปริตุสัมปิชตาวาจะหัง ปัสสะเลยะปัสสะปัสสะลิตังวาพาหังสามิเชยะ เอวะเวมังสิทธิ เทเวสุอตันละหิตาภควโต ปุระคิโต ปาตุระหันตุอัทโข อัทโขตาเทวตาภควันตังอภิ อภิเทวตาเอกมันตะอัฏฐสุเอกตมันติทิตะโข เอกาเทวตาภควโตสนิสันติเกอิมังคถังอภาสิส อภาสิมหาสมาโยปะวะนัตถิเทวกายาสมะคตาอัฏฐตหะอิมังธรรมสมะยังทักขิกะ ทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิสตลิภควโวสมาทัสหังสุสัตตตจะโนอชุกมังกะสุสารทีเนตานิคะเหตวา อินทานิยานิลักขันติปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคถังอภาสิเชยติขีตังเชตวาปริคัง อินทคีลัง โอหันจะมะเมชะเตจารันติสุทาวิมะลาจักขุกมะ สุทันตาสุสุนาคาติ อัทโขอปาราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคถังอภาเยกิสัพ พุทธังสรณังคตาเต นะนะเตขมิชิงอปาลายิภูตัง ปะหายังมุนะมังเทตังเทวกานังปุปุ ปุริปูเรสันติติอัทโขอปาละภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุเทวตาสันนิปติตาโหตุ ตถาคะสันทัสสะ ทัสสมายาภิกขุสังฆจะเยปิเทวิภิกขุเว อเหสุงอตีตามะทานัง อะระหะโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมภควตานังเอตปะละมายะ ทะเวตสันนิปติตา อเหสุงเสยปิไมหังเอตละหิเยปิเตภิกขุเวภวิสันติอะระหะโตมัฏฐาอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตันนังอเต เอเต ปะระเยวะ เทวะตา สะนิปะติตา ภะสัน สันติเสยยะปิ สะมะหัง เอตะระปิ อะจิ คะวะถุสมิง ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสาสมิติ ภุกขะเว เทวะกายานัง นามา นิ สังตะนิทะเทสะมะนุสากะถะ ภาสะสมิติ ภิกขะสันติ โข ภิกขะโต ปัจจะโส ภะคะวะเอตะ ทะโวจะ สิโลกะมานุสสมิ ยัตถะภุมมัง สะมิติง ตาเยสิตา คิริคะพะปะหิตา สะมะเห ปูทีสีสาวิสันลิกาโลมะมะหังสุ ภิสุโนโอทะมะนุสา สุทธาปวิปปะสันนะมะวิลา ภิโยปัญจสเตตัตตวาวะเนกาปิละวัฏ วัฏเทวะ วัฏเทเวสเตโอมันตยิสัตตาวาจเกวาสเนละเตเทวกายาอภิกันตา เตวิชานาถภิกขโวเตจะอปะ ปะลักลุงตวา พุทธัสสะสะนังเตปัชชิปทิทะ ญาณังอมนุสา อมนุสานะ ทัสสะนังอเปเกสหัสสะทัสสะลุงสหสหัสสะอัฏฐขา ตัดละลิงสหัสเอกังสหัสสานังอมนุสานาทัสสะมุงอัฏฐเกนัง มัทธคุงทิสาสัพพะ พุตาอาหุงตัสสะสัพพะอภิญญายะววิคิตาวานาจักขุมาตโตอามันตยิสตะ สาวเกสัสนิละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวหังกิตายิสามิคิลาหิอปุพะโลสตา สัตสัตตสหัสสาวะยัคขัน พาภูมิมาปะกาปิละวัตถุสวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชหัสสาเหวมตายายักนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนัง สมิติงวนังสาตาลิขาตัสตสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจ อิเจเตโสสหัสสายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสัตตายะขานานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลลาชะคาหิโกเวลุสัสสานิเวสหนังภิกขนังสหัสสะนัสสายะขานานาตวันภูมิพิโลลาชะคาหิโกโสปะคะสามิติงวนังปุริมัทธทิสังราชาทตะละโถปัสสาสติคัมพัทพานังอาธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาโวอินทมานามหัตพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขิณัจจะทักขิ ราชาวิรูปัสสปสาติ ตันพะนังอาธิปติมหาราชายสัสสิ วสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานา มหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังโมทมานาอภิมุงภิกขุนังสมิติงวานังปัจฉิปัชชาสิทธาราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานา มหัพพลาทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง อุตลัญจะทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอาธิปติมหารา มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอิทธามานามหัตพลาทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังปุริ มัทิสังสัทธาละโลทักขีนะวิลสหโกปัจฉิเมนะวิรูปโค กุเวโรอุตลัง สิทังอัตตาโลเตมหาราชาสมัตตาจุตุโลทิสาทัสสะละมานาอัฏฐสุวะ เนกปิลวัตถุสเวสังฆมายาทิสาอาคูวัจจานิกาสาธา มายากุเตกุเตตุเวเตตุวิทูจะวิทูโตสหัสจันทมาโนกามัชชิโนโตจะกินโนทันถุนิทันถุจะปนาโทอุปมัทโทจะเทวสุโตจะมาตติเจตโน จะคัพพะโพนโลปราชาชโนปโภ อาคูปจะ สิโขเจเจอิตะละภูสุริยะจัตเถสาเอเต จัตเยจะราชาโนคพันธสหสาราชุภิโมทมานาอภิกามุภิกุนังสมิติงวนาอาทาคูนาทสานาคานาสาลา สหัสสะตสกากัมพาราชาสะอาคูปาลาโคสหัสยาภิโยยามุนาทตะละถะจะอาคูนาคายสสิโน เอลาลันโนมหานาโคโสปคาสมิติงวนังเยนาคาราเชสหัสสาหะลันติทิพาทิชาทักขีวิ สิทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปทาจิตลาสุตันนาอิติเตชะนามัง อภิยันตาทานาคาราชามสิสุปันนโนขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปสาวะยันตานาคาสุปันนา จะละนะ มะกังสุสัทธังชิตาชิตาวลิสัตตาเทนะสุมัตตุทังอสุ อสุลาสิตาภิกะโลวาชสาสะเตอิทธิมันโตยัสสสิโน กาละกัญชามหาภิ มหาภิสตมาอสุลาทานตะเวทุตาเวรุปจิตตาสุจิตตาจะปะลาปหาลาโทนะมุ นะมุจจีสหัต ตตจาละละ ภลิปุตตานังปัจเชเวโลนามานาการสะ หิตวา พะลิง เสนัง ราหุภะคะมุปาคะมุ สะตะโยนาภิ ภัททันเต ภิกขุนัง สมิติง วะนัง อาโป จะ เทวา ปะฏิปะวี จะ เตโช วาโย ทาวะ คะมุง วะรุณาวะรุณาเทวา โสโม จะ ยัสสหาสา สหะ เมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน เทเสเตทัสสทากายา สัพเพนานะตวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วะนัง เพนทุจะเทวะสหัสสลีจะอสาหาจะทะเวยะถาจันทสูปนิปัสสาเทวาจันทมานาคูปุลักขิตาสุริยันสุปนิสาเทวาสุริยันอาคูปุลักขิตานัคขตินิปุลักขิตวาอาคู มันทวลากหาวสุนางวสุโวเสโถสักโกปคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัทโคสหัสภูเทวาชลมัคคศิลาชิตาทิรัฏฐาจโรจโรชาจะอุมาปุชะนิพาสิโนวลานุสหัสธัมมะจะอุตตจาจะอนะทกาสุเลยรุอาคูอาคูสาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนวตวนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานัง สามานะ มหาสมานามนุสามนุสตตมาภิกขะอาคูอาคูนโคทสุติกาอนาคูลหตาเทวา เยสะโลหะปิยสิ มหาคาลาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาลากรุณา อรุณาอาคูเทวสาหัสสายโสอัตตาปาโมคาอาคูเทว วิสกะวินาธมะอัฏฐาหาโควิชากาจายะยัสสิโนทนะยาคา ปะชุนโนโยทิสาอภิสันสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโน โมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเขมิเขมิยาสุจตายามาภิกตทาจายัสสิโนสัมภิกลาลาลาเสถาชิชิตินามาจะอาสาวานิ นิมานาลติโนอาคูอาคูปาลานิมิตามิทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโวนาวันโตยัสสิโนโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเทเทวานิกายาสเพนานาตวนิโนนามะวันตะเยนะอาคูชุเยสัทเทสุทัสสิสาหัสปุวัตตชาติมัคคีลังโอทัตตหาสามานังทักเขโคมาละตังนาคันจันทะวะอิทตาติสุพัมมาปะละวะมะโตจะอุตตาอุอิทิมันโตสหัสสหัสสนะกุมาโลติสจาโลคะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมภิกขุทาติอุป อุปปันโนชุติมันโตภิกขุมาโยยสัสสิโสปทาเตธาอิสาสนานาโคปัจฉกวสะวัตโนตัชเชนะอัตถิ มัชโนอาคานาลิโตปริวาริโตเตเตจะสัพพะอภิญญอภิวันกันเตสันเทเวสะสพมะเกมานะเสนาอภิกาอภิกามิปวัสสกันหะสัง มันทิยัง เอทคพหะพันธะอนาลาคะพันธมนุสโวสมัตตาปริ ปริวาเลถามาโวมัชฌะจะโกจินังอธิสตะมหาสะมหเสโนสัสสะเนนังอเปสยิปานินาตะละมหัสสะสะลังอัตวานะ เพสวังยะถาปาวุตสะโตเมโสธนะยันโตสมิชุโกตถาโกสันทวันติสุทันโตทัสสะวเสตัจจะสเพอภิญญายะววิขุสานังจักขุกมาตะ ตะยาตะโตอามันตยิสหัตถาวาสเกสสเนละเตมาละเตเชนะอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาปิตะมหะลุงสุตวาพุทธสาสหนังวะวีระนาคาหิปัจจกามุงเนนะโลมันปิอิทิชะยุงสเพวิชิตาละคามังอา ยาติติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวเกเตชะเสเตตาติ